ต้นแกนใบเหลืองใบเล็ก อันนี้หมอนป่ะครับ
ใช่
ใบเหลืองใบเล็กแบบนี้ เบื้องต้นเราดูทั้งแปลงก่อน ถ้าดูทั้งแปลงแล้ว ส่วนใหญ่จะสวย <laughs> จะมีอันนี้แค่ 3% 5% เนี่ย ส่วนใหญ่หนึ่งคือไม่เกี่ยวกับปุ๋ยกับยาละเพราะปุ๋ยยาเนี่ยเราใช้เหมือนกันหมด ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเราตัดประเด็นเรื่องปุ๋ยยาออกก่อนแล้วประเด็นที่ 1มาไล่ประเด็นที่2เลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องดิน
อาครับ ครับ
คราวนี้เวลาเราใส่ปุ๋ยเหมือนกันเนี่ย แต่ถ้าดินเป็นกรดดินแข็งดินดาน นะครับไล่ประเด็นนี้ก่อนเพราะนั้นเราก็ต้องตรวจดินก่อน
ครับ
พอตรวจดินเข้ามาปุ๊บเราดูเลย อันนี้ใส่ปุ๋ยไปล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ
วันที่2
ที่2วัดได้ เพราะว่า เนี่ยอย่างเงี้ย pH ปกติไม่ได้มีปัญหาดินไม่ได้เป็นกรด แล้วก็อาหารก็มี ไอเนี้ยคือเรื่องดินก่อนเรื่องดินหนึ่งคือดินไม่เป็นกรดแล้วจิ้มปุ๊บนิ่มมากไม่ได้แน่น ไม่ได้แข็งไม่ได้แน่นเพราะนั้นเรื่องดินเราตัดทิ้งเลยมันจะเหลือเรื่องประเด็นสุดท้ายแล้วก็คือถ้าเราใส่บำรุงเหมือนกันประมาณสัก2เดือนขึ้นไปแล้วไม่ขยับเลยเปลี่ยนต้นได้เลยครับต้นพันธุ์
ครับ
อันนี้ฟันธงได้เลย
อ๋อเป็นที่ราก
ร้อยต้นเนี่ยมันจะหลงมาประมาณ 2-3 ต้นเป็นปกติเพราะฉะนั้นเขาจะประเมิน
แต่อย่างต้นนั้นเนี่ยมันโตมาก่อนนะแล้วต่อมามันก็มาเกิดอาการ
ครับ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นด้วยแต่เนี้ยถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราจะประเมินส่วนใหญ่เขาจะประเมิน4เดือน6เดือนนะครับถ้า 4เดือนแล้วเพื่อนเข้าไปแล้วเพื่อนเข้าไปนู่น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 แล้วเนี่ย
อาครับ ครับ
แล้วก็พยายามปรับดินเขาแล้วตรวจดินไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยอันนี้ฟันธงได้เลยว่าเป็นที่ต้นพันธุ์เพราะต้นพันธุ์เนี่ยพอแหล่งหรือว่าต้นพันธุ์เขาเพาะมาไม่ดีระบบรากไม่เดิน หรือไปอีกเรื่องคือเรื่องโรคแต่เนี้ยจากที่ดูเรื่องค่าดินมันไม่น่าจะเป็นโรคครับ แล้วก็ ถ้าบางคนอยากเทสเขาก็จะเอาฮิ้ว2อะลาดโคนเพื่อลองคุมเรื่องเชื้อโรคดูก่อน แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงอย่างน้อยถ้าเจอต้นแบบนี้ผมจะให้อากาศเขาประมาณสัก2เดือน ถ้า2เดือนไม่ขยับเปลี่ยนเลย แสดงว่าเป็นที่ต้นพันธุ์ครับ แต่เนี้ยดูจากที่ดินเนี่ยนี่โคกเดียวกันแต่นี่เนี่ยมาอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวอีกเดือนหน้าก็สวยแล้วครับ เดือนหน้าก็สวยแล้วก็มีชุดก่อนก็มีโดนแมลง เพราะนั้นโคกเนี่ยผมมองว่าดินไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าเป็นที่เรื่องต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์ต้องประเมินครับ4เดือนประเมิน6เดือนประเมิน แล้วก็ต้องเอาต้นอย่างสมมติว่าเราจะซ่อมใหม่ต้องเอาต้นรุ่นนู้นแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะตอนทำลูกจะไม่ทันกัน ถ้าเป็นส่วนใหญ่ๆเขาก็จะเอาต้นใหญ่หน่อย
แต่โคกนี้ผมว่าเหลือต้นเดียวก็พอ
ต้น
ครับใช่ๆๆ
เนี่ยต้นนี้สวยอยู่ครับเนี่ยค่าดินไม่มีปัญหา
ก็ดวงเริ่มไม่ดี
เลยบอกว่าต้องไล่ไปทีละเรื่องมันจะมีอย่างเงี้ยคือขาดอาหาร
อ๋อ
ขาดอาหารมันก็จะมีขาดทางตรงกับขาดทางอ้อมขาดทางตรงคือเราไม่ได้ใส่ให้เขาแต่เนี้ยเราใส่ตลอด
ใส่ตลอด
สังเกตทั่วไปไหมแต่ถ้าเหลืองทั้งแปลงอย่างนี้นะครับถ้าเหลืองทั้งแปลงอย่างนี้เราฟันธงเลยหนึ่งคือไปเช็คอาหารก่อนเลย เช็คอาหารสองคือเช็คดิน สามคือเช็คน้ำ ถ้าเราไล่เช็คไปทีละเรื่องเราจะแก้ปัญหาตรงจุดเราจะไม่แบบโอ้ไปซื้อนู่นมาใส่ซื้อนี่มาใส่มันจะเปลืองงบแล้วมันแก้ไม่ตรงจุด แต่เนี้ยเราจะค่อยๆไล่เลยอันนี้เป็นบางต้นแสดงว่าหนึ่งคือเช็คดินก่อนเลยโคกนี้อาจจะมีปัญหาหรือสองคือเราบำรุงแล้วฆ่าเชื้อโรคแล้วอะไรแล้ว2เดือนไม่ขยับเปลี่ยนเลยครับ
อื
เพราะทุเรียนเนี่ยถ้า2 เดือนรอบใบต้องมาแล้วครับต้องมาอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าดีด้วยนะนี่ถือว่าแตกเป็นหางกระรอกเลยนะครับทั่วไปมันจะเป็นเขี้ยวงูอันเนี้ย
นี่แตกดี
เนี่ยแตกเป็นหางกระรอกอย่างเงี้ย อันนี้ขออีกแค่เดือนเดียวก็สวยเหมือนทันรุ่นพี่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูต้นนู้น เนี่ยชุดเนี่ย ใบมันไหลดีขึ้นเนี่ยครับดู
ใช่ใช่มัน